แล้วก็ไม่รู้เนี่ย และตอนนี้ดิช่วงสุดท้ายของรายการสามข่าวใหม่เบรกสุดท้ายวันนี้มีเรื่องดึงนะครับ มีอะไรบ้างก็ดูกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ตารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่อง ชอล็อกหรือไบเบิลหรือภาษาไทยชื่อว่าเก๊ถูกปุ่มปุ่มปุ่มโลก โลโก้มิสนี่วิดีโอซีดีมาร์เก็ตติ้งเอนเตอร์เทนเมนต์สามตัวก็คือแรกก็คือ BVD VV 86002D G ครับ ทอทอและร้านนี้ครับ มีเรื่องย่อกับชมจินจิน เรื่องของลิขสิทธิ์และจักรนายบริษัทอาร์ดิเซียมาร์เก็ตเอนเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปจำกัดที่เหมือนกับภาพยนตร์เรื่องเด็กลบบ้าง นะครับ <laughs> นะครับกระเทศดีโอซีดีกันมา 87 นาทีที่กาชงผลิตเมื่อมิถุนายน 2551 เมื่อในช่วงผู้ผลิตและอ้อนราชภาก็สุก็คือเมาราชภาผู้ผลิตและจักรนายออกหนังสือสากลไทยสาบชนในเต้บัตรสมเด็จได้ยูทิเลขที่33ครั้งที่32เลขที่32ตั้งแต่โรงเรียนทุกประเทศ หลังการแข่งขันยูโร 2008 ก่อนวันก่อนหนึ่งลงโลกก่อนวันหนึ่งนองโลกก่อนวันสินนองโลกลูกคู่กระดิกกระดิกโควิดโลกอากูปกป้องมกสุปรีก่อนวันสินคู่ยาต่อต้านยาเสพติดโลกเปิดตัวรายการคันนิขิตเป็นคันแรก และรายการขัดเซเว่นเป็นคันแรกวิจุก2แผ่นวันจักรนายเมื่อ 29 มกราคม วันจักรนาย5 กรกฎาคม 2551 เมื่อในช่วง บิดบรรคามทุ่นปีวันทาสูตร หรือวันฤาษีชาวันทาสูตรพระเจ้าหลานเธอพระเก้าสักกุมารพล วันทาสูตรพระเจ้าเธอราชนีวันทาสูตรวิชาการแข่งขันยูโร 2008 ก่อนวันอาสาฬหบูชาวันพระวสาวันพระโสภกสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันภาษาไทยแห่งชาติเปิดตัวรายการขัดเซเว่นเป็นครั้งแรก และรายการ ไว้จุก2แผ่น5ปิดนะครับ ที่อยู่อาร์ติเซียงอาร์กิติเอนเตอร์เทนเมนต์ อยู่ด้านนี้ ที่จะเป็นนะครับ ว่าจากนายจากนาย จากทุกประเทศวายวายอินเสด็จลูกนะครับ ที่จะเป็นหมายย่าครับทอยอ 200751สบนังคุณน้องเอ้ยใช่ครับ ไม่รู้ครับ คุณน้องหมาหาป่าปรุงโลกทั่วโลกเลยสับบาคิดอดิสิตเอนเตอร์เทนเมนต์มาร์เก็ตกรุ๊ปเอนเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปจำกัดเพื่อน้องในชื่อนักน้องสังเนานะครับ <laughs> นะครับบักกะดูกกกรรมเต้า นะครับ แผ่นแรกหนึ่งไม่เด็กเกิดซิงแล้วชิงร้านสานะฮะนะครับ เมืองกกดีวีดีนะครับ งานนี้ก็จะเป็นแผ่นก็ รอนิดหน่อยนะครับ สั่งจาก วิดีโอสั่งจากประหลัดนักติงกาเปล่าครับ เมื่อวันที่นะครับ เมื่อวันที่8นะครับเพิ่งซื้อมานะครับ สั่งจากกระดาษนักนาฬิกาเก่านะครับเมื่อเสน่ห์นะครับ เมื่อวันเดือนมิถุนายนนะครับ เมืองที่ผ่านมานะครับ ดูได้หยอเลยแผ่น2นะครับตอนนี้นะครับ แกะไม่ได้เลย ชิงร้อยชิงล้านแผ่นก็ยามไม่มีรอยนะในคอยไม่มีรอย ดูได้นะครับ ดูได้อยู่หนึ่งได้แน่นอนอยู่100%นะครับ และตอนนี้ข้อมูลเรตติ้งชีวิตนี่ต้องครับจากการช่อง3นะครับสัปดาห์11เรตติ้ง11ในสัปดาห์นี้โดยดาดิที่สุดๆนครนี่นังแม่มากแค่ขนมซึ่งเป็นทางวันศุกร์ที่28ทำไป 2.5 และละครพื้นหนึ่งตัวที่เราจบกันไป 2.84 ได้ดูเรตติ้งทำไป 2.5 แต่ละครเรื่องคุณชะแต่ละครเรื่อง1ใน100ทำเรตติ้งทำไปสหัสได้แค่ 1.4 สูงคุณได้ถึงไป 2.85 ครับสู่รายการไดไวกี้เกมโชว์ในสัปดาห์นี้คือ ศึก12ราศีศึกตอนนี้ฮันเรตติ้งถึงนี้ทำไป 1.38 สู่รายการพาริบุเกนไนไทยแลนด์เรตติ้งทำไป 1.85 ครับ ส่วนช่อง JSD เรตติ้ง11ในสัปดาห์นี้ผู้เสนอนะขึ้นเล็กน้อยนะโอซึ่งอัตราก่อนน้อย2โดยซีรีส์นะครับ โดยละครเรื่องสิงสามป่าตอนนี้เรตติ้งกระจกอาทิตย์ที่5วัน4วันเสาร์ดู102ซึ่งตูมูลทินีอีเรตติ้งทุกกระแสดอกรักกับโนนะ57,500 บาทนะครับ7ได้5ได้ 7,500 บาทจากโนนัสมูมูลทินี EP 83 นะครับเรตติ้งคำปลาย15บวกคำปลาย 2.84 ได้ดู15เรตติ้งคำปลาย15บวกอาจังหวัดได้ DK ได้ 1.845 ครับจะถึงละครข้ามเรื่องใหม่ยามมังกรทักยักษ์ซึ่งตอนนี้จะหนึ่งที่แท้ที่ช่องวัน31ชุดเช้าวันเสาร์ที่ตระกูลจะเป็น ซึ่งละครพื้นบ้านอย่างฮัตไอ ได้หลักเศษศูนย์ซึ่งมันเองโดยพัน12.24สู่วันเสาร์ได้ดู102 สารกาลักซีที่มาช่องวัน31มาขึ้นอันดับที่3เรตติ้งเฉลี่ยนำไป103ก็มีจากซึ่งรายการมุมนุนทีวีเต็มรายการจับเรตติ้งปาง6 โมงตรงกับเอาไม่ช้ากับเรตติ้งกับอ่างจังหวัดนะครับได้เรตติ้งกันไปกับมูลนุนทีวีและรายการมูลเทนบูมเพชินทุนเรตติ้งวันที่ 17ทำไป 2.84 และรายการเอาไม่ชัดเรตติ้งหักได้ 1.84 นะครับ ได้ 2-3 ได้ดูเรตติ้งทำไป 2.5 และละครตะกายแสงเรตติ้งทำไป 2.5 และละครได้รับกับการกรเรตติ้งทำไป 2.85 ก็มีจากละครข้างหรือรายการลุมเพจิงทูเรตติ้งไม่มีแล้ว ซึ่งทุกกระแสตอบรับอย่างล้นหลามที่การเล่นกีฬา 5 คนจากชาวกีฬาในรายการรู้ไหมใครโสด 2024 ซึ่งกระแสตอบรับอย่างล้นหลามที่จะตอบถูกนะครับได้เรตติ้งทำไป 15 บวกทำไป 2.84 ได้ดู 15 เรตติ้งทำไป 2.84 ได้ดูเรตติ้งทำไปเอาถึงรายการข่าววันศุกร์เสาร์เรตติ้งทำไป 2.83 เป็นรายการข่าวศุกร์กับอามารีทีวีและไทยทีวี นะครับ ศูนย์ซาฟารีเดอะซีรีส์ตอนเรตติ้งทำไป 9 ครับสู่อมรินทร์ทีวีสัปดาห์นี้เป็นรายการ9 9 9 9 9 9 9 9 9 9 3มีละครเด็ดนะคะละครเรื่องขับไฟเดย์เรื่องดังเก่าก้าซึ่งทำเรตติ้งอันได้ 1.89 ซึ่งเวลา 4 ทุ่มวันเสาร์จอเรตติ้ง 9 สูงและคงน้ำของวัดทีวีและทีวีเวิร์คพอยต์เจอคนพุทโธทันเรตติ้งสูงสุดคือไม่บุตรนี่มาช่วย 2.84 ผู้เพชรสังวายเรตติ้งทำไป 2.85 และเพชร300สังสีเรตติ้งทำไป 2.85 และรายการไม่ตรงคารสังวายเรตติ้งทำไป 2.5 ครับ นะครับ และรายการต่อมาวันนี้พวกสู่รายการข่าวของไทยรัฐทีวีตอนนี้ได้อยู่แล้ว2เรตติ้งอาราเจนี่เข้าจากรายการข่าวผู้ชาวบ้านในสัปดาห์นี้สู่อันดับที่8โคช8เรตติ้งเมกาเดตเวลาได้ดีเวอร์ไทยกี้ได้แค่ 1.87 สู่โดวันแดนิโคเนเรตติ้งซีเรตติ้งทำไป 2.27 ส่วนรายการเด็กของเจนนิสอากับลูกอะไรสายจีนละครประจำวันเสาร์ที่ 19ทำไปจากเรื่องของฟิล์มน้ำตาลจากเรื่องครับเรตติ้งทำไป 2.84 ครับ นะครับ สัปดาห์หน้านะคะเหลือ ก็กี้คือนะครับจากสาขาใหม่อีก5เบสนะครับสำหรับเรตติ้งและรายการนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ จะเป็น special นะครับ35นะครับ เป็นเทปไหนต้องติดตามชมพบกันในวันเสาร์หน้าแห่งนี้กับสาข่าวใหม่รักษารายการต่อไปได้ชมกันนำรีวิวแผ่น VCD กันต่ออันนี้สวัสดีตอนนี้ สวัสดีครับ